<laughs> งงมาก ได้ค่ะอ่านวิดีโอได้นะคะ อืม
นะ
ริมไหน ค่ะ
จะเป็นอาหารนะครับ ด้านหลังเป็นเครื่องดื่มนะครับ นั้นผมเรียกพนักงาน
คุณว่าเราจำนี้ได้ปะ
น่าทานนะ
ล่าสุดไม่คุยกับตูแล้ว
มีหลายอย่างเหมือนกันเนาะ
ล่าสุดไม่คุยกันแล้ว
แล้วค่ะ จะทานเป็น อะไรที่มันดูแบบอินเตอร์นิดนึง ซ้ำมาก น่าจะเหมาะกับเราที่สุดตอนนี้อันเนี้ยน่าจะเหมาะที่สุด
งงมา ก
แนวเนี่ยโบราณแล้วกันเนี่ย
ขอใหม่ บอกใหม่ได้ไหมคะเมื่อกี้ว่าคุณอยากจะกินอะไร
แล้วมันก็จะมีมุมลับตรงนี้นะคะ เดินลงมาอีกนิดนึง จะมีเป็นเคาน์เตอร์
อุ้ยเห็นฉันหรือเปล่าแขนใหญ่แน่เลย
เล็ กๆตรงนี้นะคะ เป็นยังไงดูทุกคนดูนี่ สวยมาก บรรยากาศคือแบบเห็นแม่น้ำเจ้าพระยา 180 องศาจ้า สวยมาก แล้วดูนู่นค่ะ เห็นวิวสะพานพระราม8นะ กับสะพานซังฮีตรงนู้นเลย สวยมาก มาแล้วค่ะอาหารวันนี้ อืม อืม
เรื่องอะไร
อืม
แล้วคุณคิดดูว่าวันนั้นฉันมานั่งคนเดียว ได้เหรอ คุณมาดามคุณทำอะไรอ่ะ คุณเอาอีกแล้วนะ
อืม รสชาติก็
ได้ไหม
โอเค
เห็นไหมคะ
เฮ้ยอร่อยนะไม่เป็นไรหนูอัด vlog อยู่
อืม
เห็นก็ได้แต่คุณนะเห็นฉันหรือเปล่า ฉันถ่ายแบบธรรมชาติ อืม เอาคุณจัดการ แบบแป๊บเดียวใช่ปะ เพราะถ้ายาวอ่ะไม่กล้าตัดยากใช่เนี่ย เหมือนแบบไม่รู้ว่าแบบ เออ vlog หนูชอบตรงที่ว่า เขารสชาติแบบ ของคุณอร่อยไหม คุณอร่อยไหมคะ
เออ
ฉันเหมือนกินเหล้าเลย เราจะมาทาน vlog กันนะคะก็คือวันนี้เรามาแลกของขวัญกัน เป็นของขวัญปีใหม่แล้วกันเนาะแล้วเดี๋ยวมาดูว่าใครได้อะไร แล้วก็เดี๋ยวมันก็ตัดหยุดก่อนใช่ไหม เพราะว่าเดี๋ยวเขารู้ว่าเราอะแกะ ขอบคุณ ขอบคุณค่ะฉันได้ เยอะมากเลย
ดูกล้องฉันด้วย ดิ
Happy New Year นะคะ ขายสองกล้องขายสองกล้องโอ้ยมัน ชอบมากอยากได้มาก คือสีที่ชอบคือใช่ คือเลิศ โอ้ยขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะ Happy New Year นะคะ
ดูกล้องฉันด้วย
Happy New Year นะคะ
เออ
ขอบคุณค่ะ คราวนี้ตาคุณแกะ เออคือแค่กล่องก็รู้แล้วว่าแบบกระเป๋าของอะไร นี่ เป็นไงคะ ต้องชอบแหละ บอกเลยว่าเหมาะกับคุณใบเนี้ย
เหมาะกับฉันใช่ไหม
ใช่เพราะว่าอ้วน
นี่แหละ
Happy New Year นะคะ Happy New Year นะคะ หันอีกด้านสิ
อ๋อ
เออ เห็นไหมเหมาะกับคุณมาก บอกเลย ดีใจมากเลยได้กระเป๋า ที่อยากได้ชอบมาก ก็คือ อยากได้ค่ะ สีถูกต้อง กระเป๋าถูกต้อง ชอบไหมคะ Happy New Year นะคะ สวยมาก
ค่ะ
สะพายไว้ตลอดเวลา เหมือนเต็มแบบเหมือนเต็มเช็คบิลละ
สวยค่ะ อ่า
ไม่ทานละ
อ่าอ่า
เหมาะปะเหมาะเนาะ
อ่าได้ ค่ะ สวยค่ะ อ่า อืม อืม
ฮะอะไรนะฮะ
อืมอืมอ่า
อะไรนะคะ อะไรนะคะ ว่าไง
<laughs>
อวดอวด
ไม่สิอ๋อถูกแล้ว
ตึ้ม
ตึงตึง ตึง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  ตึงตึง
ถืออะไรกลับบ้านอะ พามากินข้าวปะ หนูพามากินข้าวจ้า มารับพัสดุหรือว่า มากินข้าว เออดูกระเป๋าดูกระเป๋างงมาตอนมาไม่ได้สะพายกระเป๋าใบนี้นะคะ เออ เยอะเหมือนกัน เยอะเหมือนกัน แถวบ้านเรียกเยอะ ค่ะก็ ฉันก็ได้กระเป๋า Carlyn นะคะ ร้านอันนี้เป็นร้าน pre-order เนาะ ก็ยังไงเดี๋ยวจะปัก ร้านไว้ให้ใต้คลิปนะคะ